สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาพบกับช่อง <laughs> โอเคครับผมมื้อนี้ก็สิมาถ่ายช่วงถนน 2121นะครับผม211นะครับผมตองหนึ่งนั่นแหละตามที่เข้าใจหลายฝ่ายหลายผู้หลายคนเนาะครับผม คือเส้นนี้ก็สิเป็นเส้นไปสู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมเนาะ โดยปกติแล้วเส้นนี้ก็ สิ รถก็น่ะหลายอยู่ครับถ้าช่วงนั้นนะแต่ช่วงนี้มัน เป็นแบบว่า ช่วงอันบ่แม่นเทศกาลนะครับผมหรือถ้าช่วง วันธรรมดาปกติถ้าแบบเป็นช่วงวันหยุดวันหยังแหน่ก็รถก็สิหลายอยู่ครับผม ก็เส้นนี้ก็สิอันนั้นก็สิถ้ามาจากขุนหาญนี่ก็สิผ่านหลายหมู่บ้านอยู่ครับผม มีผ่านอันบ้าน โนนสว่างบ้านจะเหนียวบ้าน กระเบาเดือบ้านตะหลุงบ้านอะไรนะไป เขาทางเขานะครับเส้นผ่านนะครับบ้านกะหวันบ้านผู้น้อยบ้านโคกระเวียงนะครับผม แล้วก็บ้านพะยอนะครับผมจะฮอดสี่แยกหัวช้างนะครับผมเส้นนี้ครับผมอันนี้เส้นช่วงเส้นที่จะปรับเป็นสี่เลนนะสี่เลนมีเกาะกลางนะครับผม กะสิผ่านประมาณ10กว่าหมู่บ้านนะครับที่ผ่านกับ ถนนหมู่บ้านที่ติดถนนเนี่ยนะครับผมกะราวๆนี่แหละครับผม กะ ถ้าเส้น ทั้งพุ่นกะจะเป็นถ้าเส้นต่อจากสี่แยกหัวช้างไปพุ่นกะสิเลยหน่อยนึงกะ อาจสิเป็น2เลนอยู่นะครับผมเนาะกะอาจสิมีโครงการไปเรื่อยแหละครับผม ตอนนี้ก็โครงการมันได้มาฝั่งนี้ก่อนก็เลย เขาเจ้าก็สิเฮ็ดฝั่งนี้ไปเรื่อยๆเนาะ จนฮอดสี่แยกหัวช้างก็คือแบบว่า จะเป็น4เลนแล้วครับผม โครงการหลายๆอย่างหรือไม่การผุด ขึ้นของตลาดของหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านก็เริ่มสิขยายเข้ามาอยู่ขอบเขตทางหลายแล้วล่ะครับผม ช่วงนี้ เห็นไหมครับผมช่วงนี้บ้านพะยอมนะครับผม แต่ก่อนก็สิบ่ค่อยมาอยู่ข้างถนนใหญ่ที่นี่ก็ คือคนเฮานะครับผมก็เริ่มเศรษฐกิจก็คือ ข้างทางข้างหยังนี่คือสิแบบ เฮ็ดอัน ค้าขายหยังเกิดขึ้นหลายเนาะครับผม ก็เลยก็ต้องขยาย บ้านขายช่องมา ใกล้ๆอัน นั้นนะครับผม ใกล้ๆทางเนาะเพื่อ มันเป็นเส้นผ่านเนาะครับผมถ้าถนนผ่านหม้องใดน่ะความเจริญมันก็ สิมีหม้องนั้นหลายนะครับผมเพราะว่าถ้าถนนใหญ่ๆอิหยังนี่สิแบบรถก็คนก็สิใช้รถแล้วก็อาจสิแบบ เห็นร้านค้าสิแวะพัก กินข้าวกินน้ำกินอันนั้นครับผม พักเหนื่อยเนาะก็คือตามนั่นแหละครับผมตามที่ผมบอกเลยครับคือว่ามันก็สิมีมาเรื่อยๆแหละครับผม ความเจริญมันก็จะขึ้นไปในอนาคตข้างหน้านะครับผมว่า อันหนึ่งถ้าร้านค้าเปิดข้างๆทางแล้วหม่องจอดรถบ่มีหม่องอิหยังบ่มีเนี่ยครับผม สิเอิ้นลูกค้าหรือเรียกลูกค้าผมว่ามันลำบากนะครับผมก็คือว่า ต้องมีอันหม่องจอดข้างๆทางให้ลูกค้านะครับผมว่าเพราะว่า เพื่อความสะดวกสบายของลูกค้านะผมว่ามันจะมีเป็นจุดหนึ่งเป็นจุด จุดหนึ่งเลยนะครับผม ในการเฮ็ดให้ลูกค้ามีแบบว่า มีที่จอดแล้วก็สะดวกในการ อันแอบรถแอบหยังได้เขาเจ้าก็สิจอดรถซื้อของง่ายนะครับผมถ้าหม่องใดบ่มีหม่องจอดหรือหยังจอดลำบากนี่แหละมันเป็นจุดที่แบบ ตามความเชื่อผมนะผมว่ามันลำบากก็เลยบ่ค่อยอยากอันนั้นเท่าใดนะครับผม ก็นี่แหละครับผมก็เลยบอกว่า นี่ฟ้าทางมันเจริญขึ้นไปเรื่อยๆคนก็เริ่มขยายเข้ามาอยู่ขอบเขตทางนะครับผม ความเจริญมันสิคือสิมีเรื่อยๆเรื่อยๆไปนะครับผม ก็โอเคเนาะครับผมมื้อนี้ก็มาเว้าว่าเรื่องการขยายถนนให้ฟังเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับผมเนาะ โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เลยครับผมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเฮ็ดวิดีโอเทื่อต่อไปนะครับผม ครับสวัสดีครับผม